ได้มาแล้วครับ
ลำโพงใช่ไหมจ๊ะ
ลำโพงไอว่ายุค 90 นี่ครับจากลาซาด้า
ว้า ว แกะเลยไหม
แกะเลยเอาไอ้นี่ก่อน ค่อยๆนะเอาเฉือนในตรงนี้มาก่อน
เอาตรงนี้ก่อนนะ
เอาไอ้ใบนี้ออกมาก่อน โอ้โห มันก็ นี่เขาเรียกว่าใบอะไรไม่รู้
แกะเลยนะ
เบาๆนะ ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น นี่เป็นไอว่าตัว60วัตต์นะครับ ว้าว
ว้า ว ว้าวใหญ่มาก
ยกมา
โอ้
ฮะหนัก
หนัก
โอ้
เดี๋ยว อะไร นี่ โลโก้
โอ้ห่อมาดีมาก
นี่จ้า
ห่อมาดีมาก
เดี๋ยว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 
ห่อมาดีมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หนักไหม
หนักมากนี่ดู
ไอว่า
เป็นแบบนี้นะจ๊ะ
นะอะไรวะ
เห็นไหม มีบลูทูธมี USB
ห้า มีอะไรไม่รู้สาย
แล้วก็สายแจ็คป่ะ
ไม่รู้ U A S X X X อะไร
กี่วัตต์
60
โอเค
นี่รูปแบบ
สวย
นี่ด้านบน นี่ด้านหนึ่ง นี่ข้างหลังกล่องนี่อะไรนี่ปึ๊บ
แกะเลยนะ
ฟอบ
โอ้
เก็บไว้ก่อน
อันนี้น่าจะเป็น
นี่เป็นอะไรไป
อันนี้เป็นคู่มือแล้วก็
อ๋อนี่ใบรับประกัน
อันนี้เป็นคู่มือแล้วก็อันนี้เป็นสายชาร์จเป็นสายชาร์จ
นี่ อ๋อ
Type C
นี่รู้จักอีกไทซีโอ้โห
แล้วก็นี่เป็นรู
แล้วไซส์เออะ
ไม่รู้ แกะเลยนะ เด้อเด้อ หนึ่งสองสาม
อ๋อ
อุ้ย
แล้วเนี่ยคืออะไรอ่ะ
หนึ่ง กันชื้น
อ๋อ แล้วไป
หนึ่งสองสาม
อ๋อ้
โอ ดึงออกมาเลยดิ
ที่จริงหอยแกะอย่างนี้หรอวะ
อย่างนี้นะมั้ง
อ่ะ โอเค โอ้ยวางสายระวังสาย
อุ้ยเป็นสายหนังทุกคน
สายหนังนะ
ใช่
เนี่ย
ไม่มีอะไรแล้ว
อ๋อเอาไว้วาง
อ่ะ
ปึ๊บอ่ะแกะมา
ข้างล่างเหรอ
ไม่รู้
อ๋อใช่
ฉีกเลย
ฉีกเลยเหรอ
โอ้รูปลักษณ์สวย
ไม่เก็บถุงเหรอ
เก็บติฉีกข้างล่างดิโอ้ยใจเย็น
อ๋อ
โดนมันอ่ะ
ไม่โดน
เป็น
โอ้
ชมหน้าคนแกะนะครับ เจ็บฟันอยู่ไหมลูกเมื่อวาน
เก็บ
เจ็บฟันอยู่
โอ้ยดูดิ
เอาวางลง เอาเบา หนักไหม
หนักครับ
โอ้รูปลักษณ์ใช้ได้เลยนะครับข้างบนเป็นตัวอะไรไม่รู้เอาลองดู
อันนี้โอ้มีแบบโทรอันนี้เป็นเลื่อนเพลงเหรอ
ไม่รู้
เฮ้ยนี่คืออ๋อนี่สวิตช์เปิดปิด
อย่าเพิ่งใจเย็น
อันนี้คือแบตเตอรี่
นี่วอลลุ่ม
ว้าว
ไอ้นี่เสียงเบสไอ้นี่เสียงแจ็คโอ้มีแบตให้บอกด้วย
แบตให้ดูด้วย
ว่าจะหมดไม่หมดอะนะอ่ะใส่สายดิ
ใช่ ใส่ยังไงอ๋อง่ายๆนี่ดูทุกคน
เดี๋ยวรู้ว่าใส่อ่ะ เดี๋ยวปุ๊บเราโลโก้มันอยู่ไหนวะ
ไม่มีโลโก้
รุ่นนี้ไม่มีโลโก้อ่ะใส่ไป ใส่ไหม
นี่คือมันมาตั้งแต่แรกนะ
เออมันมาฉีกอย่างนี้
อ๋อ
มันมาฉีกเพื่อให้เราใส่
ดึงกดลงไปเลยเหรอ
เออ มันต้องแหกหน่อย
เหรอ
เอาพ่อเองถือ
นี่จะทำการใส่สายนะครับ เห็นไหมว้าว อันนี้เป็นสายหนัง สีขาว ว้าว
เก็บรายละเอียดด้วย ขอเช็ดขอตัดมาปุ๊บ ตัดมาอย่างนี้ปุ๊บ
ว้าว
ไป
หนักไหม หนักอยู่นะ
อ๋อไง
สวยมาก
อ่ะไปลองเปิด
แล้วมันบลูทูธยังไงเหรอหรือมันมีแบตหรือยังลองกดก่อนนะ
แบต
ว้ามีแบต
มีขึ้นแบตอย่างนี้นะไปเอาอันนี้มาดิ
ใช่
เอาเครื่องเสียงเรามาดิ
ลองเปิดบลูทูธ
เอาเครื่องนี้มีเพลงอ่ะ
มี
เอาเพลงที่ไม่ติดลิขสิทธิ์นะ เอาเปิด
ได้
เฮ้ยเอาเก็บไปโอ้โห
อ๋อ sorry เดี๋ยวลองเปิดบลูทูธ
มาเดี๋ยวฟังเสียงลองดู แต่รูปลักษณ์หน้าตานี่ใช้ได้แล้วโอ้โหสวยมาก
เปิดบลูทูธก่อน
เชื่อมต่อมันจะขึ้นเป็นไอว่าเลย
อืม
แล้วข้างหลังให้ดูข้างหลังก่อนฟอจะเชื่อมต่อดูด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังมีรูเป็นรูเบรส
ว้าว
ไม่มีรอยนะ
ไม่มี มีไหม
ไม่มี เพราะนี่เป็นไม้ แล้วเราก็จะไม่ต้องทำการเบลอด้วยให้ลำโพงเปิดให้มันดังๆกว่าว่า
คือยังไง นี่ไอว่า นี่นะจ๊ะเห็นไหมจ๊ะ
นะ ว่าโรโตพัส
โอเค กดเชื่อมต่อ
โอ้ข้างหน้าเป็นผ้าเว้ย
เหรอโอ้
เป็นผ้าโลโก้ชัด
เชื่อมต่อแล้วมีแบต 100%
มีช่อง USB ด้วย โอ้ นี่ยังไม่ได้เปิดวอลลุ่มเปิดเพลงก่อนเอาเพลงเสียงดนตรีอะ
ได้
เชื่อมต่อแล้วเหรอ
เชื่อมต่อแล้ว
ไม่เห็นมีขึ้นอะไรเลยวะ
มันขึ้นในนั้นว่าเชื่อมต่อแล้วในโทรศัพท์
เหรอ ไม่แต่ไม่มีเสียงในตัวเครื่องนะเวลาเชื่อมต่อ่
ใช
เร็วหน่อย
กำลัง
เดี๋ยวจะรีบไปรับสุดเลิฟอีก
<laughs>
โอเคนะ
อ้าว
มันต้องมีขึ้นดิขึ้นเชื่อมต่อ
เมื่อกี้มันก็ขึ้นเชื่อมต่อแล้วนะที่หนูให้พ่อดู ลองอีกรอบ นี่มันขึ้นเชื่อมต่อแล้วนะ เดี๋ยวลองเปิด
เหรอทำไมเชื่อมต่อไม่ได้วะ
เนี่ยเปิดแล้วอะ อ๋อ
พอปิดนี่อยู่ อ่ะเราลองเปิดแจ็คสุดเลยนะ ไม่มีลิขสิทธิ์นะเพลงเนี้ย
ไม่มี
นี่เปิดแจ็ค10แจ็ค10เลยนะ นี่เปิดสุดหมดเลยนะ เหรอ <laughs> โอ้โห โทรศัพท์ก็เปิดสุดแล้วป่ะโอเค
โอ้โห
โอเค
สุดยอด
ถือว่าใช้ได้ครับโอเค ซื้อมาในราคา 3,000 กว่าบาทจาก Lazada
ว้าว
ลองไปเพื่อนๆไปหาดูกันไป ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับคลิปนี้อ่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะตามใจหนู